นี่คือเหตุผลว่าทำไมแพทย์ถึงสั่งให้คุณหยุดป้อนไส้กรอกกับบุตรหลานของคุณ ใครทำอยู่เลิกด่วน คุณอาจชอบกินอาหารชนิดนี้ จึงทำให้คุณเอาอาหารชนิดนี้ให้กับบุตรหลานของคุณทานด้วย โดยลืมนึกไปว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ แพทย์พยายามเตือนพ่อแม่ว่าหยุดให้เด็กๆทานไส้กรอก งานวิจัยล่าสุดระบุว่า เด็กที่กินไส้กรอกมากกว่า 12 ชิ้นต่อเดือน มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว นอกจากนี้ยังมีงานวิจัย แสดงให้เห็นว่าเด็กที่กินไส้กรอกทุกวัน มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งสมอง อย่างไรก็ตาม ไม่เพียงแค่เด็กที่จะได้รับผลกระทบจากอาหารชนิดนี้ ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ที่บริโภคไส้กรอกเป็นประจำ ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ทารกในครรภ์เป็นโรคมะเร็งได้ รวมถึงทารกในครรภ์อาจมีความเสี่ยงเป็นเนื้องอกในสมองได้อีกเช่นกัน ทำไมไส้กรอกจึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา คำตอบคือ เพราะมันมีสารไนเตรต สารไนเตรตที่อยู่ในไส้กรอก จะสร้างปัญหาให้กับสุขภาพ เนื่องจากผู้ผลิตจะเพิ่มสารชนิดนี้ไปในไส้กรอก เพื่อป้องกันอาหารเน่าเสีย สารไนเตรตไม่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ด้วยตัวเอง แต่เมื่อไนเตรตไปรวมกับสารเอมีน ที่มีอยู่ในเนื้อสัตว์ มันจะสร้างปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่า ไนตรัสออกไซด์ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง วิตามินซี เป็นสารที่เป็นประโยชน์ สามารถป้องกันการก่อตัวของสารก่อมะเร็ง และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ที่เกี่ยวกับสารเคมีเหล่านี้ เคล็ดลับในการหลีกเลี่ยงอาหาร ที่เต็มไปด้วยสารไนเตรต พยายามกินอาหารแปรรูปให้น้อยที่สุด และหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไส้กรอกและแฮม ก่อนที่จะซื้ออาหาร ควรตรวจสอบฉลากของอาหาร และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมหรือโพแทสเซียม ไนเตรต ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้น กินอาหารออร์แกนิก กินอาหารที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซี ดังที่เรากล่าวมาแล้วข้างต้นว่า วิตามินซีจะช่วยบล็อกและแปลงค่าสารไนเตรตและสารไนโตรซามีน อ้างอิง Your Healthy Cup of Tea .com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ